ถ้าคุณกำลังมองหาของขลังเสริมดวง สามารถเข้าไปดูพระเครื่องและเครื่องรางที่ชุมชนของ Eager of Know มีเครื่องรางของขลังมากมายให้ท่านได้ร่วมประมูลและเช่าบูชาเพื่อเสริมดวง หรือ แอดไลน์ ไอ ดี แอท เอช เอ็ม คิว ศูนย์ ห้า เก้า เก้า ที อย่าลืมไปร่วมสนุกกันนะครับ
พบกับพุทธคุณดี ของขลังเด็ด เครื่องรางครบเซตกับ Eager of Know สวัสดีครับ พบกับ Eager of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามรับชมกันได้เลยครับ
พระกำแพงห้าร้อย จังหวัดกำแพงเพชร พระเครื่องเนื้อดินชนิดหนึ่งที่เป็นพระแผงขนาดค่อนข้างใหญ่ ซึ่งได้มีการนำมาดัดแปลงแล้วมาคล้องคอ และได้รับความนิยมแต่โดยธรรมดาทั่วๆไป เป็นพระเครื่องที่นำมาตัดนั้นถือว่าไม่สมบูรณ์ แต่พระเครื่องอยู่หลายอย่างเหมือนกันที่นำมาตัดแบ่งแล้วได้รับความนิยม สาเหตุที่ต้องดัดแปลงนั้นส่วนมากจะขึ้นอยู่กับขนาดและพระและรูปทรง พระเครื่องที่นำมาตัดแบ่งที่ได้รับความนิยมก็ได้แก่ พระพายคู่ตัดเดี่ยว และพระกำแพงห้าร้อย เป็นต้น พระกำแพงห้าร้อย จังหวัดกำแพงเพชร เป็นพระกู่เนื้อชินที่ได้รับความนิยมมาก แต่ก็หาพระแท้ๆได้ยากเช่นกัน พระกำแพงห้าร้อยนั้นที่ได้ชื่อเช่นนี้ก็เพราะว่า เป็นพระแผงขนาดเคือง รูปทรงห้าเหลี่ยม เป็นพระแบบสองหน้า แต่ละหน้าจะมีองค์พระเล็กเรียงรายอยู่ด้านละ สองร้อยห้าสิบเอ็ด องค์ อยู่บนยอดสุดหนึ่งองค์ ถ้ารวมทั้งสองด้านก็จะมีพระองค์เล็กๆอยู่ สองร้อยห้าสิบสอง องค์ และพระดังกล่าวก็ขุดพบที่จังหวัดกำแพงเพชร จึงมีเรียกชื่อกันว่า พระกำแพงห้าร้อย โดยนำเอาชื่อจังหวัดมาผนวกกับจำนวนพระที่อยู่ในพิมพ์ พระกำแพงห้าร้อยได้มีการขุดค้นพบอยู่หลายกุในจังหวัดกำแพงเพชร พบครั้งแรกประมาณปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยเก้าสิบสอง ที่วัดพระบรมธาตุฝั่งทุ่งเศรษฐี ต่อมาในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ก็พบอีกที่กุวัดกะโหลกไทย และต่อมาก็พบที่กุวัดอาวาสน้อย ทางฝั่งจังหวัด ศิลปะขององค์พระเป็นพระประทับนั่งปางมารวิชัย มีประพาสมณฑล ขนาดขององค์มีขนาดเล็กมาก คาดว่าสร้างในสมัยสุโขทัย ในราวปีพุทธศักราช หนึ่งพันเก้าร้อย พระที่พบมีแต่พระเนื้อชินเงินเท่านั้น พระกำแพงห้าร้อยถ้าสมบูรณ์เดิมแผ่นนั้นหายากมากๆ และสนนราคาสูง นิยมทำแผงไม้ตั้งไว้บูชาประจำบ้านเรือน ถือว่ากันได้ชะงักนัก แต่พระกุที่ค้นพบนั้นส่วนใหญ่มักชำรุดผิวระเบิดผุกร่อน ซึ่งเป็นธรรมชาติของพระเนื้อชินเงินที่มีส่วนผสมของดีบุกมาก ที่คนสมัยก่อนมักเรียกกันว่าชินแข็ง ประกอบกับกุที่บรรจุพระนั้นมีความชื้น เนื่องจากพื้นของกุที่เป็นลักษณะทุ่งนา เมื่อเวลาหน้าน้ำจะมีน้ำหลากท่วมถึง จึงทำให้พระเนื้อชินประเภทนี้มักเปื่อยผุระเบิดเป็นแห่งๆ พระกำแพงห้าร้อยที่พบทั้งสามกรุจึงมักชำรุดเสียหายเป็นส่วนใหญ่ พระกำแพงห้าร้อยที่ชำรุดนี้ คนในสมัยก่อนเห็นว่าศิลปะขององค์พระสวยน่ารักดี จึงมีการนำมาตัดแบ่งออกเป็นเก้าบ้าง ห้าองค์บ้าง สามองค์บ้าง ตามแต่จะพอแบ่งได้ แต่ที่นิยมที่สุดก็คือตัดเก้า ถ้าตัดห้าแต่ได้องค์พระบนสุดติดมาด้วย ก็จะหายากเช่นกัน พระกำแพงห้าร้อยถ้าถูกตัดออกมาแล้ว ถ้าเป็นของกุวัดกะโหลกไทยนั้น ส่วนใหญ่ องค์พระจะมีการทาร่องชาดขาดเอาไว้ ส่วนกุอื่นๆไม่มีการทาร่องชาดขาด พระกำแพงห้าร้อยนั้น พุทธคุณเด่นทางด้านแคล้วคลาดและคงกระพันชาตรี พระกำแพงห้าร้อยจังหวัดกำแพงเพชร เป็นพระเนื้อชินเงิน เมื่อผ่านกาลเวลายาวนาน นอกจากคราบกุดินแล้ว จะมีคราบพายปรอท สนิมขลุก สนิมไข และรอยระเบิดแตกปริ อันเป็นปฏิกิริยาตามธรรมชาติ นอกจากนั้นโบราณอาจารย์บางท่านต้องการรักษาเนื้อขององค์พระ จึงนำชาติมาผสมกับปรอทและกำมะถันทาเคลือบและปิดทอง ซึ่งจะทำให้ทองปิดแน่นและสุกใส ก่อนจะบรรจุลงกุ การที่พระกำแพงห้าร้อยจังหวัดกำแพงเพชร เป็นพระยอดขุนพลนิยมอันดับต้นๆ อีกทั้งยังมีพุทธคุณปรากฏเด่นชัดทางด้านอยู่ยงคงกระพัน จึงมีการทำเทียมเลียนแบบออกมามากมาย ดังนั้นการจะเลือกหาไว้บูชาสักการะ ควรต้องพิจารณาอย่างละเอียดกันสักหน่อย กับสุดยอดพระเครื่องของเมืองกำแพงเพชร สังเกตที่เนื้อชินเก่า ชาติเก่า และทองเก่าให้ดี เพราะองค์พระเท่ากับใหม่นั้นมีความแตกต่างกันมาก เอาการเลยครับ และในปัจจุบันนี้ วงการนักสะสมนิยมพระเครื่องพระบูชาไทย ก็สนนราคาพระกำแพงห้าร้อยอยู่ที่หลักหมื่นถึงหลักแสนบาท ทางนี้ก็แล้วแต่สภาพพระนะครับ
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในครั้งนี้ ในคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบโปรดกดไลค์ ถ้าถูกใจโปรดกดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ โปรดกด ซับสไครบ์ อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นการแจ้งเตือนการอัปเดตคลิปมาใหม่